ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดเกม Blox Fruits เนาะวันนี้เราก็จะมาแจกนะครับ แจกให้หมดเลย ก็มีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มี 12 โค้ดนะครับที่ยังใช้ได้เนาะประมาณนั้นแหละแต่ว่าโค้ดใหม่ที่มาในอัปเดต13 มี 2 โค้ดนะครับเนาะเป็นโค้ดกับคริสต์มาสนี่แหละ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับเนาะ มา โค้ดแรก เดี๋ยวเราใส่โค้ดพวกมาใหม่ก่อนดีกว่า อันนี้อะไรอะ EP คูณ2เหรอ ไม่ทราบนะครับ ลองดู ไป EP คูณ2นะครับเนาะ20 นาที เดี๋ยวผมก็ทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิป ทุกคนก็วางอะไรโค้ดที่2เป็นโค้ด restat นะครับ อันนี้ ID ไก่เนาะ ผมก็จะใช้ไปเลย ไม่สนอะไรๆอยู่แล้ว ไป XMAS restat ไป นี่นะครับ มันก็จะ restat เนาะ ตอนแรกผมอัพเมลีตันที่อะไร อัพเมลีไปหมดเลยนะครับเนาะ นี่ ลองอัพคืน สุดยอด ต่อไปเป็นโค้ด BIGNEWS นะครับ เป็นโค้ด UPDATE 12 เนาะ นี่นะครับใช้ได้ แต่ว่า เราเหมือนยังไม่พอ มันคือฉายาอะไรอย่างนึงเนาะ ผมก็ไม่ทราบนะครับ โค้ดที่4นะครับ นี่เนาะ ไป เอาใช้ไม่ได้หรอ ใช้ไม่ได้หรืออาจจะ ไม่เหมาะหรือเปล่า เนี่ยเป็นโค้ด EP 2นะครับเนาะ ต่อไป เป็นโค้ดอัปเดต11นะครับยังใช้ได้เนาะ เอาไม่ได้แล้ว โอเค ผมลองใส่ไปเรื่อยๆนะครับ มาดูว่าโค้ดไหนจะใส่ได้บ้าง เฮ้ยโค้ดนี้ใส่ได้ ตอนนี้มี EP 58 นาทีแล้วนะครับ อ่ะ เฮ้ย อันนี้โค้ด restat นะครับ นี่เนาะ ก็รีแล้ว เดี๋ยวเอาให้ตันเลย ตันละ ไม่รีตันอะ <laughs> ต่อไป เมื่อกี้ใส่โค้ดอะไรไปอะ อ๋อ โค้ดนี้ บางโค้ดก็อาจใช้ไม่ได้นะครับเนาะ เพราะว่าอาจจะหมดอายุหรือว่า เวลผมอาจจะไม่พอหรืออะไรต่างๆนานา เฮ้ย โอ้โห EP คูณ2 1 ชั่วโมงอะ คิดเอาแล้วกัน อันนี้ได้โค้ด EP คูณ2นะครับ ต่อไป ก็ EP คูณ2เหมือนกัน นี่ 20 นาทีนะครับ ทุกคนก็ไปใช้กันได้เนาะ บางอันก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ ทุกคนก็ลอง ใส่ดู โอเค อันนี้อะไรอะ EP น่าเป็น EP คูณ2 15 นาทีนะครับ ต่อไป ก็เป็น EP คูณ2เหมือนกันครับ 15 นาทีเนาะ นี่ 2 ชั่วโมงละ 2 ชั่วโมง 17 นาที โอ้โห ฟาร์มได้แบบสบายๆนะครับทุกคนสำหรับใครที่เล่นมือใหม่หรือว่า คนที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดก็ไปใส่กันได้นะครับ EP คูณ2นั่นแหละช่วยได้เยอะเลย สำหรับมือใหม่เนาะ ก็คลิปก็มีแค่นี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ แจกโค้ดก็บางโค้ดก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ ทุกคนก็ลองมาใส่กันดูเนาะ แต่ว่าผมจะทิ้งให้หมดนี่แหละ ก็เจอคลิปต่อไปครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ